ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอัยยิกาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องชีวิตมีความตายเป็นที่สุด เนื้อความในพระสูตรนั้นมีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่ามหาบพิตรข้อนี้เป็นอย่างนั้นมหาบพิตรข้อนี้เป็นอย่างนั้น สัตว์ทั้งปวงมีความตายเป็นธรรมดา มีความตายเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ มหาบพิตรภาชนะดินชนิดใดชนิดหนึ่ง ทั้งสุกและดิบ ภาชนะดินเหล่านั้นทั้งหมดมีความแตกเป็นธรรมดา มีความแตกเป็นที่สุด ไม่พ้นความแตกไปได้ แม้ฉันใด มหาบพิตรสัตว์ทั้งปวงก็มีความตายเป็นธรรมดา มีความตายเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ฉันนั้นเหมือนกัน พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปอีกว่า สัตว์ทั้งปวงจักตายเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด สัตว์ทั้งหลายจักไปตามกรรม เข้าถึงผลบุญและบาปคือผู้ทำบาปจักไปนรก ส่วนผู้ทำบุญจักไปสวรรค์เพราะฉะนั้น บุคคลควรทำกรรมดีสะสมไว้เป็นสมบัติในโลกหน้า เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้า ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่133หน้าที่166อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติและจะได้ไม่ตกอยู่ใน ความประมาทจะได้ทำกุศลกรรมทำคุณงามความดีให้กับตนเองเพื่อสุคติอันเป็นไปในเบื้องหน้าอาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร